ใครที่หาหูฟังบลูทูธลุค classy และราคาเบาๆ Lenovo ThinkPlus XT62 คือตอบโจทย์เลยค่ะ เปิดกล่องมาจะเห็นว่ามีสายชาร์จแบบ Type C มาให้ มีจุกทั้งแบบฟองน้ำแล้วก็แบบเป็นยาง เวลาใช้นะคะ ชาร์จแบตอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็สามารถที่จะเล่นต่อเนื่องได้ราวๆ 5-7 ชั่วโมง ใช้ได้กับทั้งโทรศัพท์และก็แล็ปท็อป ในเรื่องของคุณภาพเสียง ส่วนตัวจากที่เคยใช้ยี่ห้ออื่นที่อาจจะราคาสูงกว่านี้ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าแปลกใจนิดหน่อย ตรงที่คุณภาพเสียงของตัวนี้ดีกว่าที่คิด เบสแน่น ถ้าใครที่เป็นแฟนเพลงร็อกแล้วก็ถือว่าเอาอยู่เลย บวกกับความเรียบง่ายของดีไซน์ของ Lenovo ตัวนี้ ที่เลือกสีดำก็เพราะว่าใช้ได้หลายโอกาส คือดูโอเค ได้ทุกสถานการณ์ แต่ถ้าใครที่ยังชอบสีสันสดใส รุ่นนี้ยังมีสีอื่นให้เลือกอีกนะคะ อย่างเช่น สีชมพู สีขาว สีม่วง คาวาอี้ในแบบ